โอเค สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับผมนะ ก็คลิปนี้เป็นคลิปสอนเปิดบอทเป็น Discord เอ่อ อะไรนะ เขาเรียกว่าอะไรนะ What's Together เหรอ ผมไม่แน่ใจเหมือนกัน น่าจะเป็นอย่างนั้น แต่ว่าคือตัวเนี้ย จะบอกไว้ก่อนว่า มันเป็นตัวง่ายๆ ทำง่ายๆ เอ่อ สำหรับคนที่อยากเปิดนะนะ อยากเปิดใช่ แล้วก็คนที่มีเซิร์ฟเวอร์ใหญ่ๆ อย่างเช่นเป็นแอดมินเซิร์ฟเวอร์คนไทยผมเห็นก็มีน่าจะมีเยอะแยะละมั้ง คนสักสามสักพันสองพันหรือว่าหมื่นหลักหมื่นหลักหมื่นห้าหมื่นอะไรก็ว่าไป อาจจะมาเปิดแล้วให้คนใน Discord ทำเล่นกันในนี้ทายอะไรกันก็ว่าไป แต่อ่ะเดี๋ยว คือจะมาสอนตั้งแต่ต้น โอเค มาเริ่มกันเลย อย่างแรกเลยเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไอ้นี่ไว้ใต้คลิปไปแล้วกัน บอทนะครับผม ทิ้งไว้ใต้คลิป คือมีแจก source code นะ ปกติผมทำแจกไว้หลายตัวแล้วด้วย แจกไว้แต่ตัวนี้ไม่ถึงบอทตัวอื่น D Space X นี่ก็บอทเพลง โอเคนะ บอทเพลงคลิปที่แล้วนะ แต่ผมอัปเดตไปตั้งนานแล้วนะไอ้บอทเพลงเนี่ย อ่า จากคลิปที่แล้วผมอัปเดตไปสามวันที่แล้วเหมือนกัน โอเค คือช่วงนี้ผมนั่งขี่นั่งแก้บอทนั่งเขียนบอทจนไม่ได้หลับไม่ได้นอน หลายชั่วโมงเหมือนกัน นอนสองชั่วโมงสามชั่วโมงปุ๊บตื่นขึ้นมา อยากจะเขียนลุกขึ้นมาคึกยังไงก็ไม่รู้กดเขียนนั่งอย่างนั้นนะนั่งอยู่จ้องอยู่หน้าจอนะ ตอนนี้ก็เสร็จแล้วคือออกมานี่ผมไปเห็นไง ผมไปเห็นว่าเอ้ยน่าสนใจเอ้ยไอฟีเจอร์นี่มันน่าสนใจดีว่ะ ก็เอ้ยไหนๆก็ไหนๆละเขียนแม่งเลย โอเค อย่างแรกครับผมนะไปใต้ก็ใต้นี้ readme dot md นะผมนะ อย่างนี้จำกันได้ก็ nodes dot js ครับผมไปโหลดมาเวอร์ชันสิบหกบงสิบหกบวกโหลดมาเนี่ยแต่ผมกดให้ให้มันโหลดอันนี้ไปแล้วเวอร์ชันสิบเจ็ดบวก โอเคนะ อ่าโอเค ผมโหลดมาแล้วก็ติดตั้งไปกด Open ติดตั้งกดเล็กๆๆๆๆรัวๆไปเรื่อยๆจบส่วนบอทโทเค็นตามเดิมครับผมกลับไปนี่ ไปที่ developer portal กดไปแล้วจะดูตามอันนี้ก็ได้ดูเรื่อยๆนะ แต่ผมทำแล้วสร้างไว้แล้ว เอาเป็นบอทตัวอ่าตัวไหนดี ตัวนี้แล้วกันอ่ะตัวนี้ ผมจะตั้งเป็น example แล้วกันอือฮึ example เพิ่นโอเค อย่างเดิมครับผม ติ๊กสามอันนี้ ถ้าใครขึ้น error ติ๊กสามอันนี้นะผมนะ ใครขึ้น error ติ๊กสามอันนี้นะ ใครขึ้น error ติ๊กสามอันนี้ จบ โอเคนะ สามอันนี้ ส่วนตรงนี้จะเปิดไว้ก็ได้ Public Bot ให้คนอื่นเชิญได้ไหม เชิญได้ เชิญไม่ได้ ก็แล้วแต่ จะเปิดไว้ก็ได้ โอเค ไปที่ Earth เอ่อ Earth ทู Earth ทู อย่าเพิ่งก่อน อ่ะเชิญ เชิญเลยก็ได้มั้งอืม เชิญเลยดีปะอ่ะเชิญเลยก็ได้มา อ่า กดบอทครับผม กดติ๊กบอทตรงนี้ แล้วกดไปที่ อ่า มันจะมีอีกอันหนึ่งอะ อยู่ไหนวะ มีไหม ไม่มี โอเค ช่างมันเถอะ งั้นกด copy มาเลย เชิญไปเลยครับ ผมจะเชิญเข้าดิสอ่า Nano Space ครับผม ปรับเข้าไป อ่า bicycle ทำไมวันนี้ผมโดนไอ อันนี้ทั้งวันเลยอ่ะ คือแม่งมีมีแต่อันนี้ทั้งวันเลยผมโดนมา มีให้กดทั้งวันเลยวันนี้ จนแบบเบื่อละ โอเคผมเชิญละ เดี๋ยวผมดูแป๊บหนึ่ง อ่า โอเคผมลืมออกดิส ไปที่ดิสนี้ ให้ยศบอทแป๊บหนึ่ง เป็นบอทครับผม โอเค เดี๋ยวสอนวิธีใช้ด้วย โอเค จากนั้น ให้เรากดโหลดมา สมมุติถ้าโหลดมามี error นะ มี error ให้เราไปโหลด git git อันนี้ก่อน สมมุติว่าถ้าเราโหลดมามี error นะ อันนี้คือฟัง อันนี้ผมจะละเอียดเลย โหลดมามี error ดูตามนี้ โหลดไปโหลด git install พิมพ์ว่า git install ถ้าเจอนี้กดเข้าไป หน้าตามันจะเป็นอย่างนี้ โอเคนะ จำหน้าตาไว้ว่ามันเป็นรูปเว็บอย่างนี้ กดดาวน์โหลด for Windows มา ผมกดปุ๊บติดตั้งเหมือนกัน ติดตรงติดตั้งกดไปเรื่อยๆปุ๊บเน็ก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 รัวๆพอเสร็จปุ๊บ กด copy นี้มาครับผม กด copy นี้ไว้ copy นี้ไว้นะ โอเค จากนั้นเราไปที่ไหนก็ได้ โฟลเดอร์บงโฟลเดอร์บอทอะไรก็ว่าไป ผมจะไปที่นี่ แล้วก็ไปที่ data อ่ะ อันนี้คือบอทของผม ทีนี้ผมจะวาง git bash ไว้ตรงนี้ พอวางไว้ปุ๊บ ตัวนี้นะ พอติดตั้งเสร็จมันจะมีให้กดนะผม จำไว้ว่ามันจะมีให้กด กดปุ๊บ git clone ครับผม พิมพ์ git clone นะ ดูตามไม่รู้ว่าเห็นหรือเปล่า แต่มันขยายได้แค่นี้เออ มันก็ไม่ใหญ่ มันก็ไม่ใหญ่ตามมันตัวฟอนต์ กด พอกด git clone ปุ๊บ พอ เออ พอพิมพ์ git clone นั่นแหละไอ้เชี่ยกูเบลอแล้วเนี่ย กูเหนื่อยอ่ะ เออ เอาเป็นว่านี่พิมพ์ไปปุ๊บ แล้วก็คลิกขวาวางนะผม คลิกขวา paste นี่ โอเคนะ กด enter ครับผม กดกากบาทไป เสร็จแล้ว เราจะเราเราจะได้มาเป็น fun together นะ ผมตั้งว่า fun together นะบอทนี้ จากนั้น example จเจสัน นี่เราเปลี่ยนเป็น .json ธรรมดา example json แหละเอ่อ config json example เออให้เปลี่ยนเป็น config json ธรรมดา ส่วนใครที่ไม่เห็น ij json ข้างหลัง ให้มาติ๊กตรงนี้นะผมนะ กดไปที่ view ไปที่ file name ตรงนี้ ของ Windows สิบ นะ โอเคนะ ผม Windows สิบเอ็ด ไปดู tutorial เอง ผมไม่รู้เหมือนกัน แค่พิมพ์ไปคำว่า file name extension ก็น่าจะเจอแล้วมั้งของ Windows สิบเอ็ด นะนะ โอเค กดไปปุ๊บ จบ ก็จะเห็นเป็น .json จากนั้นกดไปที่คลิกขวากด edit notepad ไป หรือกดคลิกขวา edit property เอ้ย คลิกขวา open with อ่า อะไร choose app choose another app เนี่ย อ่ะ open with หา notepad ก็ได้นี่ หรือ หรือจะเปิดอะไรก็ได้ที่มันเป็นแล้วแต่เราถนัด เนี่ย notepad อย่างเงี้ย แล้วแต่ มันก็เหมือนกันแหละ แต่แค่ไม่แน่หน้าตามันแตกต่างแค่นั้น ทีนี้เราไปก๊อปโทเค็นครับผม ไปที่นี่ บอทครับผม กดไปที่บอทนะ กด copy Ctrl V วาง prefix ตรงนี้จะเปลี่ยนอะไรก็ได้แล้วแต่ตามสบาย ผมเอามาเครื่องหมายตกใจคือ default ของมัน ดั้งเดิม โอเคนะ กดกากบาทไปเลย กด save กากบาทนะ Ctrl S แล้วก็กากบาท อ่า จากนั้นมาพิมพ์ตรงนี้เหมือนเดิมครับผม กดไปที่แท็บบนนี้ กด ซี เอ็ม ดี ครับผม โค้ด ไม่ใช่ เอ่อ npm i npm i กด enter รอไปครับผม น่าจะไม่นาน มาก ไม่นานมากหรอก แล้วแต่คอมคนด้วย โอเค เสร็จนี้แล้วกดกากบาทนี้ไปเลย เอ้ย กดกากบาทเลยไหม ไม่ต้องกากบาทนะผม เสร็จแล้วก็พิมพ์เลย node dot เสร็จแค่นี้แหละ เปิดเสร็จแล้วครับผม เรียบร้อย เปิดเสร็จแล้ว ผมไม่ได้ลง start dot bat ไว้ ช่างมันเถอะ เอาเป็นว่าพิมพ์อย่างนี้ก็ได้ มันเปิดเหมือนกัน นะ ทีนี้ไปที่บอท บอทเราเปิดแล้วใช่ไหม เปิดเสร็จแล้ว ขึ้นนี้ แสดงว่าเปิดแล้วนะ ทีนี้ผมอยากใช้คำสั่ง ผมก็พิมพ์เครื่องหมายตกใจ help help ดูว่า เอ้ย มีคำสั่งอะไรบ้าง เอ้ย ผมลืมใส่อันนู้นหรือเปล่าว่า permission ใช่ ผมลืมใส่ permission นะ ถ้ามัน error อย่างนี้นี่ มีคำว่า missing permission แสดงว่าเราลืมใส่ permission ให้บอทนะ ผมว่าบอทมันไม่มี permission แล้วมัน เนี่ยแหละ มันจะขึ้นอย่างนี้แหละ โอเค นี่ผมจะไปใส่ permission ให้บอท ผมต้องไปติ๊ก ติ๊ก ติ๊กพวกนี้ อ่า ผมไปใส่ให้มันสามารถส่งพิมพ์ในแชทนี้นะ ติ๊กไปหมดอะผมไม่สนใจหรอกว่ามันจะมีอะไรบ้าง ติ๊กให้บอทอย่างเดียว add bot เข้าไป add ยศบอทแล้วก็ติ๊กให้บอทอย่างเดียวโอเค ทีนี้เรามา run ใหม่ ถ้ามันดับไปอย่างนี้มันจะให้ run ใหม่นะผม node dot เหมือนเดิมครับผม ปึ๊บ โอเค run ปุ๊บ พิมพ์เข้ามาตกใจ help เหมือนเดิมครับผม อ่ะ เด้งขึ้นมา คำสั่งมี อ่ะ ไอพวกนี้เดี๋ยว คือต้องอธิบายไว้ก่อนว่า เดี๋ยวงง YouTube ก็คือ you ดู YouTube นะผม watch คือ watch หมวดหมู่ watch คือดู YouTube ร่วมกัน ถ้าเป็นเกมก็คือเล่นเกมด้วยกัน นี่คือหมวดหมู่เกม มันจะมีประมาณนี้ โอเคนะผมนะ จำ จำไว้ โอเค โอเค ผมจะมาพิมพ์ YouTube ก่อนแล้วกัน YouTube มีอะไรยูถามว่าจะดูคำสั่งยังไง คำสั่งข้างในมัน vim YouTube ไปอย่างนี้ก็ได้ครับผม help YouTube จะดูว่า เอ้ย อะไรยังไง YouTube watching YouTube with friend อ่ะ ดู YouTube กับเพื่อน อ่า alias คือคำสั่งย่อ alias คือคำสั่งย่อ อะไรเสร็จเนี่ย เออ cooldown สามวิก็คือพิมพ์สแปมรัวๆไม่ได้นะ แต่ผมไม่ทำให้ดูหรอก ก็เอาเป็นว่า คือสมมติมันก็พิมพ์อย่างเงี้ย มันพิมพ์รัวๆไม่ได้เห็นไหม มันจะขึ้น slow down โอเค เอาเป็นว่าลบไปหมดก่อน เดี๋ยวงง อ่ะ ลบไปไอ้เหี้ยเลย สึกไปพิมพ์เยอะอีก อ่ะ ทีนี้ผมพิมพ์ วาย ที คือคำสั่งย่อมันนะผมนะ วาย ที ปึ๊บ อ่า บอกไว้ก่อนนะผมนะว่า ฟีเจอร์นี้ไม่รองรับโทรศัพท์นะครับผม คนที่ใช้มือถือหรืออะไรก็ตามแต่ เป็นมือถืออ่ะ จะใช้ไม่ได้ ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าปัจจุบันตอนนี้มันใช้ได้หรือยังแต่ที่รู้ๆมันยังใช้ไม่ได้ ทีนี้เรากดไปทำว่ากดตัวสีน้ำเงินเห็นไหมเนี่ย กดคลิกเฮียตรงนี้ครับผม ปุ๊บ พอเรากดเราจะรอสักแป๊บหนึ่ง จริงๆมันจะมีให้ดึงเด้งให้กดยืนยันอะไรสักอย่างด้วยนะ ให้เรากดกดยืนยันไปตัวสีกดกล่องสีฟ้าไป ส่วนมันจะมาหน้านี้ครับผม นี่คือ YouTube ที่มันจะให้มา ถามว่า เอ้ย ยังไงอะแล้วผมจะให้เพื่อนดูเข้ามาดูผมยังไง แค่ให้เพื่อนคุณเข้าห้องนี้มา จากนั้นกดปุ๊บ ให้ปรากฏให้เอาเมาส์มาชี้ที่ห้องอย่างนี้ แล้วให้เพื่อนกด Join Activity อย่างนี้ มันจะเข้ามาได้เลยนะผมนะ คือมันจะดูกัน โอเค คือถามว่าเล่นเอ้ย พี่แล้วมันยังไงมั่ง YouTube สามารถใส่ลิงก์เข้าไปได้ตรงนี้ ลิงก์ใส่ได้ Search name ใส่ได้ อ่ะผมจะใส่ name เอ็น ซี เอส อ่ะผมไม่อยากให้มันลิขสิทธิ์อ่ะ ผมก็จะเปิดเข้าไปปุ๊บ กด add ตรงนี้ เบาเสียงอะ อ่ะ ผม add เข้าไปแล้ว ถามว่า เอ้ย พี่ผมอยากให้เป็นเล่นไปเรื่อยๆ ก็คุณก็กด add ไปอะมึงจะ add กี่อันก็ได้อะมึงอะเนี่ย อ่ะ add ปุ๊บ ถ้าจะข้ามคิว ให้กดกลับมาเมื่อกี้ เมื่อกี้ผม search ไปอย่างนี้ใช่ไหม กดกลับมาอย่างนี้ปุ๊บ ทีนี้ผมอยาก เอ้ย ผมเบื่อเพลงนี้แล้ว กดกากบาทปิดไป มันก็จะข้ามมาเพลงนี้เลย โอเคนะ เห็นไหม ส่วนถามว่า เอ้ย พี่จอมันไม่ใหญ่อะมึงก็หุบไปนี่ไปเนี่ย มันก็จะใหญ่ครับผมเนี่ย ตามนี้ โอเคนะ แต่มันจะใหญ่แค่ครึ่งนี้ ผม ผมหรือจะหรือกดมันใหญ่อย่างนี้ก็ได้ อ่ะ แล้วแต่ แต่ผมอย่างนี้แหละ อย่างนี้ดีสุดแล้ว มันจะได้ดูดูคนได้ด้วย โอเคนะ จบแล้ว โอเค อย่างแรก ออกจากหน้านี้ ออกแค่กดไปตรงนี้ leave activity เราหันเมาส์มาข้างล่าง เราจะเห็นตรงนี้ กดหยุดกัน จะได้เห็น อันนี้ เห็นไหม กดออก ปุ๊บ เสร็จเรียบร้อย อ่ะ นี่คือ YouTube Together แล้วก็ YouTube YouTube Dev มันเหมือนกันนะผมแค่เวอร์ชัน Dev มันเป็น Development ถ้ามันมีบั๊กอะแสดงว่าเราต้องมาใช้ YouTube Together ก่อน ไม่ที่เป็น YouTube ธรรมดา โอเคนะผม YouTube ธรรมดานะ โอเค ส่วนเกมใช้อะไรได้มั่ง ใช้ได้ทุกเกมครับผม แต่ผมจะมาสาธิตให้แค่ สองสามเกม เอาเป็น Fishing Fishing คำสั่งย่อ Fishing Tool ของผมคำสั่งย่อเป็น Fishing อ่า Fishing อ่ะ กดคลิกเฮียตรงนี้ครับผมเหมือนเดิม ปึ๊บ รอ มันเราอันนี้โหลดนานหน่อย ผมจำได้ว่าเกมนี้จะโหลดนานมากเลย ไม่ไม่ไม่รู้เหมือนกันว่าใครโหลดนานบ้างนะ แต่ผมก็โหลดนานอยู่นิดหนึ่งประมาณเกือบนาทีหนึ่งได้มั้ง ก็รอไป รอจนเสร็จอะ โอเค แป๊บหนึ่งโอเค มันขึ้น connecting แล้ว เรารอแป๊บหนึ่งอืม อันนี้คือเกมตกปลานะผม เราก็ถามว่าเล่นยังไง เดี๋ยวงง อ่า leaderboard อันนี้คือโชว์ คือโชว์ว่าเราตกปลาได้กี่ตัว ส่วนตรงนี้ เป็น player ที่อยู่ในห้อง ไมค์ปิดได้นะ ปิดไมค์ตัวเองคือปิดตรงนี้ อ่ะ อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันมันจะโชว์ไว้ทำไม Inventory เรามีอะไรบ้าง เรามีเบ็ดตกปงเบ็ดตกปลาอะไรก็ว่าไป ผมจำได้ว่ามัน อ่ะ โอเค มันนับอยู่ มันจะ มัน มันนับ ตกปลาวิธีตกปลาก็กดคลิกตรงนี้ครับผม กดคลิกค้าง คลิกค้างคือการชาร์จปลาไป มันจะปาไปได้สูงสุดที่เรากดคลิกเมื่อกี้ อ่ะสมมติผมปาไปตรงนี้ดูดิ ปาได้ไหม ปาไม่ได้ ปาได้สุดแค่นี้ โอเค แล้วก็ อ่ะ มึงใหม่ขึ้นมาทำไมเนี่ย อยู่ดีๆขึ้นก็ขึ้น อ่า นี่ นี่คือ คร่าวๆครับผม นี่คือคร่าวๆ พิมพ์แชทก็พิมพ์ได้ อะไรก็ว่าไป คือคนจอยเข้ามามันก็จะเดินเข้ามาในนี้ตกปลากันในนี้ครับผม คือนี่ใน Discord นะ ไม่ใช่ในคอม ไม่ในเกมในเว็บนะเว้ย คือใน Discord นะนะ บอกไว้ก่อนว่านี่คือ Discord นี่เอาผมกดอย่างนี้ให้ดูก็ได้ อ่ะ แต่อย่างนี้มันจะ เดินไม่ได้นะผม ต้องกดให้จอใหญ่ กดไปตรงนี้ จอใหญ่อย่างนี้ ถึงมันจะเดินได้นะ โอเค แล้วก็กดคลิกขวาจะเป็นอีโมจงอีโมจิอะไรก็ว่าไปนี่ใช่ไหม อ่ะ ผมไม่รู้เหมือนกัน แดบ โอเค นี่ ตามนี้ แต่ผมไม่ได้เล่นนะ เวลก็เลยน้อยอยู่ ขี้เกียจเล่น โอเค ทีนี้ออก ถามว่าออกไงก็ออกตามปกติ กดออกไปเลย มัน save ให้อยู่แล้วครับผม ไม่ต้องห่วง โอเค เสร็จปุ๊บ อ่า คำสั่งเมื่อกี้ fishing tool เสร็จแล้ว อ่า ทีนี้เราจะมาเกมวาดภาพ เกมวาดภาพชื่อว่าอะไร ชื่อว่า ดูเลคริโอ อ่ะ อันนี้ คำสั่งนี้นะผมนะ จะพิมพ์ ดี ซี ก็ได้ ดี ซี ก็คือคำสั่งมันเหมือนกัน พิมพ์ไปรอแป๊บหนึ่ง โอเค ขึ้นมาปุ๊บ กดคลิกแฮร์ครับผม ปุ๊บ ทีนี้เรารอ อ่ะ ผมจะลองให้อีกสองอันนะผม อันนี้ เกมไปถึงเกมนะ จะลองให้อีกสองอันว่ามันใช้ได้จริงๆ นี่คือเกมวาดรูปครับผม ให้คนกดจอยเข้ามาเลยนะ ตามที่ผมบอกไปเมื่อกี้ก็คือชี้ห้องนี้ก็ คนใครอยากเล่นกันก็กดจอยเข้ามาตรงนี้ เลือกโหมด easy animal อะไรก็ว่าไป แต่ถามว่าเล่นคนเดียวได้ไหม มันเล่นได้ แต่มันไม่มีใครพิมพ์ด้วย นะ โอเค แล้วก็แต่ว่าต้องบอกไว้ก่อนว่ายาก บอกตรงๆว่ายากมากเลยนะ โหมด hard หรือโหมด medium ที่ผมเล่นกับน้องเมื่อกี้ ยาก ยากจริงๆ บอกว่ายาก ตก ยากสุดๆเลย scary นี่ยิ่งยากเลยแบบ night มอง nightmare อะไรนะ แต่แนะนำ Animal Easy กับ Medium นี่กำลังดีกำลังพอเล่นได้เล่นด้วยกันหนุกเลย แล้วก็อันนี้คือราวรอบ รอบก็คืออยากให้มีกี่รอบล่ะ เราจะให้มันหนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม วนไปเรื่อยๆ ก็คือสมมุติว่าเรามีในห้องสามคนมันก็จะวนไปอย่างนี้ หนึ่ง สอง สาม เท่ากับหนึ่งรอบ หนึ่ง สอง สาม เท่ากับสองรอบ โอเค มันจะวนไปอย่างนี้นะ โอเค เข้าใจตรงกัน กดสตาร์ทเกมปุ๊บ มันก็จะให้เลือกว่า เอ้ย จะวาดตัวอะไร หมูจะวาดไปยังไงก็ได้ แล้วแต่ วาดหมูวาดไม่เป็นด้วย อ่ะ วาดหมู อืม หมู อ่ะ วาด อะไรก็ว่าไปอย่างนี้ เสร็จปุ๊บให้คน มันจะมีคนที่ต้องพิมพ์อยู่ขวาล่างตรงนี้ที่ผมจำได้ ให้พิมพ์ไปเป็นภาษาอังกฤษนะผมนะ โอเค จบแค่นี้ กด leave ครับผม ทีนี้อันต่อไปที่ผมสนใจอ่ะ ที่มีสนใจมากกว่าที่สุดก็คือ มันจะมีสนใจ มี มีอยู่หลายอันอยู่ของผมอ่ะ เมื่อกี้เกมวาดรูปไปแล้วใช่ไหม ทีนี้เกมต่อมาเป็น อ่า อันนี้ครับผม เชส ใช่ป่าวะ ใช่ครับผม เกมเชส เกมเชสนี่เป็นเกมหมากรุกนะผม ผมเล่นกับน้องสนุกอยู่เหมือนกัน สนุกใช้ได้เลย รอแป๊บหนึ่งครับผม นี่ มันเป็นเกมหมากรุกหรือหมากฮอตก็ไม่รู้ หมากฮอตนะมั้ง เฮ้ย หมากฮอตเลย จะหมากฮอตอะไรมั้ง ที่มันมีพวก queen มี king อะไรประมาณนั้นนะ มีม้า มี รอแป๊บหนึ่งครับผม มันโหลด ตรงนี้อาจจะรอนานหน่อยนิดหนึ่ง ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่านานหรือเปล่า นาน นานขนาดไหน โอเค เสร็จแล้ว ทีนี้ ถามว่าเล่นยังไงครับผม กด create อย่างนี้ไปเลยครับผม ทีนี้เราจะจะเลือกสีฝ่ายไหนก็แล้วแต่ แต่ผมกด random ไป ส่วนตรงนี้เป็น อ่า หมากที่เราอยากได้ หมากแบบ อันไหนดีสวย แล้วแต่เลือกไป ผมจะเอา สกาย เอลเซอร์ก็แล้วกัน แล้วก็ผมก็จะเลือก map เป็นอันนี้ กด create ไปครับผม ทีนี้พอกด create ไปปุ๊บ มันจะมี Park Preview ตรงนี้ มันสามารถกดให้คนกด คนอาจจะกดจอยตรงนี้มา คือสมมติว่ามัน คือมันจะโชว์เลยแหละ มันไม่ได้กดจอยหรอก มันจะโชว์ตรงนี้เลยแหละ คนสามารถกดจอยมา วี เอส ได้ ก็ประมาณนี้ โอเคนะผมนะ ส่วนกูไม่มีใครเล่นด้วยก็ อืม จบละ อันนี้คือโค้ดให้คนเข้ามา มั้ง น่าใช่ โอเค ทีนี้ขุบไป นี่คือที่เล่นนะ เล่นได้นะผมนะ แต่ว่าคือไม่มีใครเล่นด้วยไง โอเค จบนะ มันเล่นกับบอทได้หรือเปล่าวะ เดี๋ยวผมอยากเล่นให้ดูอะ เล่นได้เปล่าวะ ไม่ได้อะ มีล็อกเกมกับเปิดเกม แต่ส่วนมากก็เล่น แล้วแต่อะ ไปอย่างนี้แหละ อันนี้เล่นหนุกนะ เล่นหนุกอยู่นะ มาคอสเนี่ย กดออกลิฟที่และ leave activity กดไปเหมือนเดิม ทีนี้มีเกมหนึ่งนะที่ผมยังชอบ ยังยังเล่นไม่เป็นอยู่เหมือนกัน ป๊อกเกอร์ครับผม เกมไพ่ เกมนี้ผมยังเล่นไม่เป็น ไอเกมที่เหลือคุณจะไปลองเองก็ได้ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่า แล้วแต่มันแล้วแต่คนไง ความสนุกมันไม่เท่ากัน ป๊อกเกอร์พิมพ์ไป ปุ๊บ รอเหมือนกันครับผม จะพิมพ์หน้าแชท general ให้คนกดเข้ามาเล่นก็ได้ กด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 เข้ามา มันก็แต่มันก็จะเข้าห้องนี้มาเรื่อยๆนะผมนะ คือจริงๆแล้วอ่ะ มันไม่จำเป็นจะต้องกดห้องอันนี้ก็ได้ แต่แล้วแต่นะ จะให้คุณกดตรงนี้ก็ได้ ถ้ากดตรงนี้ปุ๊บ มันก็จะคนที่อยู่ไม่ได้อยู่ในห้อง มันก็จะจอยห้องมา auto แล้วก็เข้าเกมเลยให้เลย นี่ อันนี้คือเกมไพ่นะผม สามารถเล่นกับบอทได้ แต่บอทไม่โหดเกินนะ นี่ กดบอทอะไรก็ว่าไปเนี่ย add บง add bot add bot แต่ผมเล่นไม่เป็นนะมินิเกมเนี่ยกด ready ไป อย่างนี้ก็ได้ เนี่ย รอเริ่มเกม อืม เอาตรงๆคือ ผมเล่นไม่เป็น ผมไม่รู้เหมือนกันว่ามันเล่นยังไง ผมเดี๋ยวไปศึกษา เนี่ยมันก็จะเป็นหัวไพ่ เห็นไหม small blind ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน กดคอแม่งนะ อันนี้ยอมแพ้ไปแล้ว เนี่ย คือ flow ก็คือไปว่ายอมแพ้นะที่ผมดูมา คือไปว่ายอมแพ้คือจบเลย ส่วนเช็คก็คือการเช็ค เช็คคืออารมณ์แบบเช็คไปเลยอ่ะ อ่ะผมเช็คด้วยอ่ะ เช็คตามบอท คือใครจะเรียนรู้กับบอทก็ได้นะว่าบอทมันวางไงถึงจะชนะอะไรก็ได้แล้วแต่ มันเช็ครัวๆเลย อ่ะผมเช็คเช็คเหมือนกัน ออกหก เหมือนเราต้องทำให้เป็นเลขคี่เหมือนตามมันหรือเปล่า ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน คือสมมติว่าถ้ามันออกเลขเนี้ย เช็คไปเลย โอ้ยชิบหาย คอไป เฮ้ย โอ้โห รวยเลยนะเนี่ยถ้ากดไป มาดิ เอ้ยมันยอมแพ้ไปแล้ว เอออะเออ เออ เออ อายุ โชว์ไปเลย ไอ้นี่ชนะครับผม เก้าเก้า เดี๋ยว คือ แค่มาเถอะ ผมเล่นไม่เป็น นะ เดี๋ยวค่อยไปศึกษาเอา โอเค ก็ตามนี้ผมนะ สามารถเนี่ย กดเลือก อีโมจง อีโมจิ กรอบรูปตัวเองได้นะผมนะ สามารถกดตรงนี้ หรือจะไปที่ บับเบิ้ล อะไรก็ว่าไป เลือกอะไรก็ว่าไป โอเค มันจบแล้ว โอเค จบช่างมัน กดลิฟต์ โอเค พอ จบแล้วนะผมนะ คือก็ตามนี้ อืม หรือว่าเกมเรียงคำก็ได้ เกมเรียงคำนี่ก็หนุกเหมือนกันนะ แล้วก็คือน่าจะมีเท่านี้แหละ เอ้า เน็ตกู เดี๋ยว อะ เน็ต เน็ต เดี๋ยว เน็ตหลุดเหรอ ไม่นะ อ่ะอ่ะเน็ต ฮะ เน็ตผมไปแล้ว โอเค ก็ตามนี้ดีกว่า ก็เท่านี้แหละ มีเท่านี้แหละ เน็ตผมไป ผมไม่รู้เดี๋ยวผมค่อยไปรีเน็ตก็แล้วกัน อันนี้คลิปอาจจะลงตอนที่เน็ตมานะผมนะ โอเค บ๊ายบาย ลาก่อน เกมเรียงคำก็ ดับเบิลยู เอส นะผมนะ ตามนั้น แต่มันจะเล่นยากๆหน่อย แต่แป๊บเดียวแหละ น่าจะรู้กัน